จีนยึดถือกฎระเบียบทางการค้าแบบพหุภาคีขณะที่สหรัฐแสวงหาเอกภาพนิยมและวางผลประโยชน์ของตนอยู่เหนือผลประโยชน์สาธารณะระหว่างประเทศนายโดนัลด์ทรัมป์อ้างโน่นอ้างนี่เอาเรื่องเท็จมาพูดเพื่อมาสร้างอำนาจต่อรองและแบล็กเมล์ชาติอื่นๆแต่เหตุผลที่แท้จริงแล้วคือสินค้าของสหรัฐจำนวนมากไร้ความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกแข่งขันกับใครเขาก็ไม่ได้แล้วไม่เพียงแต่จีนรัสเซียหรือกลุ่ม BRICS เท่านั้นที่ไม่ยอมให้นายทรัมป์และสหรัฐมารังแกญี่ปุ่นซึ่งถือครองพันธบัตรสหรัฐมากที่สุดประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไม่ยอมให้นายโดนัลด์ทรัมป์ใช้มาตรการทางภาษีเพื่อตบทรัพย์อีกต่อไปบันไซ ช่วงนี้เหตุการณ์ในโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วก็มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนโครงสร้างของโลกเลยนะครับผมก็เลยต้องพยายามเอา จุดเปลี่ยนแปลงหลายๆจุดที่ผมสังเกตดูเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังท่านผู้ชมจะได้รับทราบถึงภาพรวมทั้งหมดเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยที่ไม่มึนงงหรือว่าสงสัยเรื่องที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้ถือเป็นเรื่องต่อเนื่องเป็นซีรีส์เดียวกับการต่างประเทศผมเคยอธิบายไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วคือรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่291ซึ่งผมอยากให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ชมลองย้อนกลับไปดูถ้าจะได้เพิ่มความเข้าใจถึงสภาวะการของโลกในปัจจุบันและขณะเดียวกันก็จะทำให้มองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกในอนาคตได้เป็นอย่างดีถ้าใครไม่อยากดูคลิปยาวตัวเต็มทีมงานของผมตัดคลิปสั้นออกมาแล้ว2คลิปคลิปแรกคือเรื่องสงครามเย็นยุคดิจิทัลคลิปที่2คือเรื่องหยวนดิจิทัลฝันร้ายของอเมริกาเพิ่มว่าเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมามีประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมผู้แทนระดับสูงด้านความมั่นคงของกลุ่ม BRICS ครั้งที่ 15 ที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิลทีนี้มันมีหลายประเด็นมีคำพูดหลายประโยคของนายหวังอี้ในการประชุมครั้งนี้ที่มีความสำคัญและชี้ให้เห็นถึงจุดยืนเห็นถึงท่าทีและมุมมองของประเทศจีนที่มีต่อสถานการณ์โลกในปัจจุบันซึ่งผมจะเรียบเรียงมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังประเด็นแรกหวังอี้บอกว่าจีนยึดถือกฎระเบียบทางการค้าแบบพหุภาคีขณะที่สหรัฐแสวงหาเอกภาพนิยมหรือการกระทำเพียงฝ่ายเดียวและวางผลประโยชน์ของตนอยู่เหนือผลประโยชน์สาธารณะระหว่างประเทศโดยที่ตอนนี้สหรัฐกำลังใช้ภาษีศุลกากรเป็นเครื่องมือรีดไถผลประโยชน์จากประเทศอื่นอย่างมากเกินควรทั้งที่สหรัฐได้รับผลประโยชน์มหาศาลจากการค้าเสรีมาอย่างเนิ่นนานนายหวังอี้เตือนว่าหากประเทศต่างๆเลือกนิ่งเฉยหรือประนีประนอมก็รังจะทำให้คนพาลไม่หยุดกลั่นแกล้งจึงกระตุ้นกลุ่มประเทศ BRICS ร่วมคัดค้านการกีดกันทางการค้าทุก รูปแบบและสนับสนุนระบบการค้าพหุภาคีที่อิงกฎเกณฑ์โดยมีองค์การค้าโลกเป็นกลางอย่างหนักแน่นประเด็นที่2หวังอี้บอกว่าเมื่อเผชิญหน้ากับสหรัฐที่ปรับเพิ่มภาษีขุดศุลกากรกับทุกประเทศทั่วโลกและเพิ่มมากที่สุดกับจีนจีนได้ใช้การตอบโต้ที่ชัดเจนและหนักแน่นคือจีนจะต่อสู้จนถึงที่สุดหากจำเป็นและการเจรจาใดๆต้องอยู่บนพื้นฐานของความเท่าเทียมและความเคารพซึ่งสิ่งที่จีนยึดถือไม่ใช่เพียงความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ร่วมกันแต่เป็นกฎระเบียบระหว่างประเทศด้วยประเด็นที่3มีความพยายามต่างๆเช่นการเปลี่ยนแปลงการเมืองระหว่างประเทศให้กลายเป็นการทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนผลประโยชน์การใช้การค้าระหว่างประเทศเป็นอาวุธทำลายล้างและการสร้างเรื่องเท็จเพื่อมาสร้างอำนาจต่อรองและแบล็กเมล์ชาติอื่นๆหวังอี้บอกว่าการกระทำเหล่านี้จะยิ่งทำให้วิกฤตความไว้วางใจระหว่างประเทศเลวร้ายลงและกลายเป็นความเสี่ยงที่แท้จริงต่อความมั่นคงระดับโลกเมื่อยืนอยู่บนทางแยกของประวัติศาสตร์เราควรปล่อยให้ลัทธิยึดถือตนเองเป็นใหญ่แต่เพียงฝ่ายเดียวขยายตัวออกไปซึ่งคือนโยบาย America First ของทรัมป์หรือยืนยันในการสนับสนุนความร่วมมือแบบพหุภาคีอย่างไม่ท้อถอยสิ่งเหล่านี้กลุ่มประเทศ BRICS จะต้องให้คำตอบที่ชัดเจนเพราะไม่มีทางออกใดที่จะหลีกหนีจากการสยบยอมและประนีประนอมดังนั้นความสามัคคีก็คือความหวังประเด็นที่ 4 ภายหลังที่นายหวังอี้พบปะหารือกับนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเขาบอกอย่างนี้ครับว่าจีนและรัสเซียควรเสริมสร้างการประสานงานภายในกรอบการทำงานและกระชับความเป็นเอกภาพความร่วมมือระหว่างประเทศที่กำลังพัฒนาและเศรษฐกิจเกิดใหม่โดยจีนและรัสเซียในฐานะผู้ร่วมจัดตั้งกลุ่มประเทศ BRICS ควรทำงานร่วมกันเพื่อดำเนินการตามฉันทามติสำคัญที่ผู้นำสองประเทศได้บรรลุและส่งมอบผลลัพธ์อันเป็นรูปธรรมในความร่วมมือด้านต่างๆเราจะอธิบายง่ายๆก็ได้ว่าจีนรัสเซียจะเป็นแกนหลักของกลุ่ม BRICS ที่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือให้เกิดความสามัคคีในหมู่ประเทศกำลังพัฒนาและเศรษฐกิจเกิดใหม่นอกจากนี้ในสัปดาห์นี้ช่วงเวลาวันที่ 7-10 พฤษภาคมประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะอยู่ในระหว่างการเดินทางเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมงานฉลองวาระครบรอบ 80 ปีสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 และการประกาศชัยชนะของสหภาพโซเวียตเหนือนาซีเยอรมนีในกรุงมอสโกตามคำเชิญของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียด้วยประเด็นที่ 5 เรื่องนี้เกี่ยวข้องและมีความสำคัญกับพวกเราคือขณะพบปะหารือกันนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง การต่างประเทศของไทยเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่บราซิลนายหวังอี้บอกว่าจีนพร้อมทำงานร่วมกับไทยเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือเชิงปฏิบัติด้านต่างๆและเพิ่มพูนความแน่นอนสู่สันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคโดยจีนยินดีต้อนรับการมีส่วนร่วมของไทยในฐานะประเทศหุ้นส่วนของกลุ่ม BRICS และการมีส่วนร่วมในการร่วมมือของกลุ่ม BRICS ส่วนนายมาริสก็บอกว่าการสร้างความทันสมัยของจีนจะเป็นโอกาสใหญ่ของไทยและไทยหวังจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่ม BRICS เสริมสร้างความร่วมมือในกลุ่มประเทศโลกใต้และปกป้องผลประโยชน์ร่วมกันของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายจีนต่างเห็นพ้องว่าจะเร่งการก่อสร้างทางรถไฟไทยจีนเดินหน้าความร่วมมือระหว่างประเทศด้านการวิจัยแพนด้ายักษ์ปราบปรามการฉ้อโกงทางโทรคมนาคมและอาชญากรรมข้ามพรมแดนอื่นๆอย่างจริงจังตลอดจนผลักดันการพัฒนาความตกลงเขตการค้าเสรีจีนอาเซียนรุ่น 3.0 เพื่อปกป้องการค้าระบบพหุภาคีและส่งเสริมการเปิดเสรีรวมทั้งการอำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างกันและกันทั้งนี้ทั้งนั้นหลักใหญ่ในความอันถือเป็นข้อสรุปที่นายหวังอี้กล่าวที่บราซิลไว้อย่างชัดเจนก็คือว่าทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบศตวรรษที่โลกและพวกเรากำลังเผชิญหน้าอยู่นี้กำลังเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆโดยมีการท้าทายใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเหล่านี้ได้ก่อให้เกิดปัญหาและอุปสรรคใหม่ๆอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรสันติภาพและเสถียรภาพของโลกก็ยังคงเป็นเป้าหมายร่วมกันของประชาคมระหว่างประเทศนอกจากนี้แล้วการพัฒนาและความเจริญรุ่งเรืองจะยังคงเป็นความคาดหวังร่วมกันของทุกประเทศด้วยเหตุนี้ความสามัคคีและการพึ่งพาตนเองของประเทศทางซีกโลกใต้จึงเป็นแนวโน้มทางประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจหยุดยั้งได้โดยจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดมีประเทศต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆยินดีจะรับฟังเสียงของกลุ่ม BRICS ให้ความสำคัญกับบทบาทกลุ่ม BRICS และคาดหวังที่จะเข้าร่วมกับกลุ่ม BRICS การพัฒนาของกลุ่ม BRICS สะท้อนเห็นถึงการเติบโตของกองกำลังสันติภาพโลกการเสริมสร้างกองกำลังการพัฒนาและการขยายตัวของกองกำลังยุติธรรมประเทศกลุ่ม BRICS ควรยืนหยัดอยู่แนวหน้าของยุคสมัยเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างกันและกันและความร่วมมือแสดงความรับผิดชอบส่งเสริมให้ BRICS ที่ยิ่งใหญ่มีบทบาทมากขึ้นและกลายมาเป็นพลังที่ทุกประเทศเชื่อถือและพึ่งพาได้เพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ของบรรดาประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลายอย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อนายโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2ทำตัวเหมือนนักเลงโตทำตัวเป็นอันธพาลเกะกะเกเร ก็หลีกหนีไม่พ้นที่ประเทศต่างๆต้องจับมือคล้องแขนกันลุกขึ้นมาสู้กับสหรัฐโดยความร่วมมือที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานี้ก็หนีไม่พ้นกลุ่ม BRICS ที่นำโดยจีนรัสเซียอินเดียบราซิลและแอฟริกาที่ตอนนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วจาก5ประเทศผู้ก่อตั้งกลายเป็น11ประเทศคือเพิ่มเอธิโอเปียอิหร่านอียิปต์เอมิเรตส์และอินโดนีเซียส่วนประเทศไทยเรานั้นอยู่ในกลุ่มประเทศพันธมิตรซึ่งมี9ประเทศคือเบลารุสโบลิเวียคาซัคสถานคิวบามาเลเซียไนจีเรียไทยยูกันดาและอุซเบกิสถานทำให้ตอนนี้มีการรวมตัวกันแล้ว20ประเทศและปีนี้เชื่อว่าจะเพิ่มเติมเข้ามาอีกหลายสิบประเทศอย่างแน่นอนขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิก sondhitalk ใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไป เสียค่าสนับสนุน รายการเพียงเดือนละ100 บาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ Line @sondhitalk